วันนี้เรามาอยู่กับเจ้ากุ้ยเจ้าเมฆนะครับ วันนี้นะครับก็จะแพ็คนะครับขอบล้อสีทองนะครับ เป็นขอบล้อราคาโปรโมชั่นนะครับขอบล้อ1คู่ของฟาคอน กับซี่ลวด2ชุดนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะส่งไปนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอ้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยว ชุดนี้นะครับเราจะส่งไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่ โดยมีเจ้ากุ้ยเป็นคนแพ็คนะครับนี่หลังจากที่ไปทำงานนะครับ1อาทิตย์กว่าเกือบ2อาทิตย์นะครับ ตอนนี้นะครับได้โผล่หน้ามาแล้วนะครับ <laughs> เหมือนเหน็ดเหนื่อยนะครับนี่ มีเจ้าเมฆนั่งให้กำลังใจแบบซึมๆนะครับเศร้าๆนี่นะครับอยู่ห่างๆแบบเป็นห่วงนะครับนี่ ไอ้พวกเด็กกระโปรงพวกนี้นะครับไปหางานทำที่ลพบุรีนะครับ อดข้าวนะครับได้หนีกลับมาคืนนะครับนี่ อ้าวซี่ลวดนะครับก็เป็นเบอร์อะไรเจ้ากุ้ย ข้างหลังดูตรงกล่องมันลูก กล่องด้านบน เบอร์อะไร
เก้าทับอะไรไม่รู้
9คูณ184เนาะ9คูณ184กับ9คูณ157อันนั้นอะไร57อ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเอานี้ดีกว่ากุ้ยมัดดีกว่า กุ้ยมัด อ่ะมัดเลยครบรวมกันเอายางยืดก็ได้เจ้าเมฆไปเอายางยืดให้น้าหน่อยลูกนู่นอยู่กับปั๊มลม วันนี้จะแพ็คของนะครับส่ง เอามาเลยเอามา2อันหน่อยหนู นี่ ไอ้พวกนี้ผอมนะเว้ยเหมือนกับอดอาหารว่าไปนู่นว่ะ ทีนเปลี่ยนลูกปืนให้ป้าไป ตั้งโซ่เด้อลูกเด้อ แค่นั้นแล้วก็ถอดอันนี้มาเดี๋ยวอัดกาว นี่รถน้องพี่เก๋ โอเค ใส่ไป
ในรถน้อง
นู่นรถลุงน้องพี่เก๋ ไปเอาไปส่งแล้วนะครับนี่ ชุดขอบล้อกระซี่นะครับ2ชุด599 บาทส่งฟรีนะครับ นี่นำทีมโดยเจ้ากุยนะครับไปส่งแล้วนะครับ ไปไว้ตรงกลางลูก JNT เด้อ